เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม MeenGamer TV นะฮะวันนี้อยู่กับเกม Cat Mario 2 นะฮะก็ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมกวนตีนนะฮะ ก็หลายๆคนก็รู้แล้วนะสำหรับเกมนี้ว่าเป็นเกมยังไงนะก็สำหรับเกมนี้ภาคแรกผมก็เล่น ภาคหนึ่งผมเล่นจบไปแล้วนะสำหรับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะก็อยู่ใน channel ของผมนะลองหาดูนะก็ ไปเริ่มมาเลยฮะ New Game เริ่มเลย เย้ โอเค สำหรับ ตรงนี้ผมเล่นไปแล้วนะผมก็พอจะรู้นะฮะ รู้นิดนึงอ่ะเนี่ยฮะตรงนี้ก็ต้องเอานี้ออกนะแล้วก็กระโดดข้ามไปฮะแล้วก็ตรงนี้มันจะเหยียบไม่ได้ฮะโอเคแล้วก็ไปเลยฮะผมก็ไปเล่นนิดนึงแล้วนะก็ไม่ถือว่ารู้อะไรมากนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ตรงนี้ด้านหน้าไปไม่ได้ฮะเราต้องลงด้านล่างฮะ เราต้องลงด้านล่างฮะต้องค่อยๆลงฮะแล้วก็กระโดดไปอย่างนี้โอ๊ยลืมไปฮะ <laughs> ขนาดรู้เลยไอ้เหี้ยแม่งยังหลบไม่ทัน โอ้ยเดี๋ยว ชิบ โอ้ยโอ้ยแม่งเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้ไงเกือบได้ไง โอ้ยก้อนเมฆแม่งโดนไม่ได้นะจำไปเลยฮะ ก้อนเมฆเกมนี้โดนไม่ได้นะ สำหรับบาง อันมันจะอาจจะโดนได้นะ นี่กระโดดไปเลยฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็ค่อยๆเดินนะผมก็รู้ไม่มากหรอกฮะ ผมก็ลองเล่นไปแล้วนิดนึงนะฮะ เอ้ย <sighs> กระโดดไม่ถึง โอ้ยเหี้ยไอ้ก้อนเมฆ โอ้ยเครียดว่ะเครียดเครียดเครียดเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาตรงนี้ออกไปหมดนะ นี่แล้วก็กระโดดข้ามไม่ได้แดกกูล็อก แล้วก็เดินไปฮะแล้วก็ค่อยๆเดินฮะโอเค แล้วก็โดดเอ้ยกูลืมอีกแล้ว กูลืมอีกแล้วว่ะ ต้องขอไปด้วยนะคือแม่งลืมจริงๆฮะไม่รู้จะทำยังไง โอเคกระโดดเยี่ยมไปเลยฮะไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้ก็ค่อยเดินฮะ มึงลงไปได้ไงวะรูนิดเดียว โอเคฮะเดี๋ยวขอตั้งสมาธิหน่อยฮะ ต้องใจเย็นๆนะเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นๆนะฮะบอกตัวเองว่าอย่างนั้นนะฮะ เริ่มไม่ไหวแล้ววะ แม่งอัดมาได้กี่นาทีวะแม่งเริ่มหงุดหงิดแล้ว คือผมเล่นไปแล้วรอบนึงไงผมอัดไปแล้วรอบนึงแม่งเฟลไง แล้วก็เลยรู้ไงว่าตรงนี้เล่นยังไงแต่ก็แม่งไม่ผ่านตรงนี้ไปสักทีนะฮะ คือตรงเมื่อกี้อะที่ผมตกเหวตายอะคือแม่งไม่ผ่านสักทีนะ เฮ้ยเซ็งว่ะ ก็รู้นิดหน่อยนะฮะก็ผมอัดไปแล้วรอบนึงฮะอย่างที่บอกไป ตอนนี้กระโดด ไม่ผ่านนะตรงนี้ตายลบ7แล้วเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะ เดี๋ยวจบคลิปแล้ว ถ้าแม่งไม่ผ่านตรงนี้ กูเลิกอะ บอกเลยเลิก โอเคค่อยๆไปเอ้ยเหี้ยแม่งตก นี่เอ้ยลืมแม่งเอ้ยไม่ได้แดกกูล็อก ไอเกม Cat Mario มันค่อยๆเดินนะตรงนี้ผมไม่รู้แล้วนะฮะคือตรงนี้ผมไม่รู้แล้วผมไม่เคยมานะ เฮ้ย เราวางใจไงเมื่อกี้เรานึกว่าไม่มีอะไรแล้วไง คือถ้าไม่มีอะไรไม่ใช่ Cat Mario ฮะคือเกมนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างฮะไม่สักอย่างก็ต้องอีกอย่างนึงฮะคือแม่งต้องมีฮะ เกมนี้ฮะ คือถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ใช่ Cat Mario ฮะ เอ้ยไอ้เหี้ย ตรงนี้ก็แม่งยังเล่นไม่ผ่านเลย โอเค <sighs> กระโดดไม่ถึง เรื่องหงุดหงิดนะฮะหัวร้อนแล้ว เกมหัวร้อน เราต้องใจเย็นนะเกมนี้เราอย่าไปตามเกมนะฮะ เราต้องมีสตินะฮะ โอเค โอเคไม่ได้แดกกูล็อกอันไหนว่าที่แม่งล่วง ใส่หัวโอ้ยแม่ง เฮ้ยไม่ได้แดกกูล็อกเฮ้ยอันไหนวะเฮีย อันไหนวะ แล้วทำไม อันที่เป็นเหลี่ยมมัน แหลมแหลมนั่นมันสั้นทำไมวะดูดิ อันไหนวะเฮียเฮ้ยอันไหนวะ แม่ง ไม่รู้ไงเพราะไม่รู้ไงคือตรงนั้นผมไม่รู้แล้วนะคือ ผมเล่นไปถึงตรงนั้นแล้วก็ตายตรงนั้นไม่เคยผ่านตรงนั้นสักทีนึงเอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ยเหี้ย เฮ้ยอันเอ้ย มันตกลงมา4บล็อกหรือเปล่าวะ4บล็อกนั่นแหละเดี๋ยวเรามัน แล้วทำ ไม่รู้อ่ะ โอเคไปเลย เอ้ยไอ้เหี้ยลืมไป เดี๋ยวนับก่อนฮะมันลงตกลงมาประมาณ4บล็อก 1 2 3 4นั่นไงนั่นไง แล้วลูกศรแหลมๆนี่มันจะตกไหมวะ อุ้ยเหี้ยเฮ้ยไปแล้วเว้ยไม่ได้แดกกูล็อก ตกหรือเปล่าวะเฮ้ยกูว่าแล้วแม่งกั้นไปด้วยไอ้เหี้ย แม่งกะจะฆ่ากูเลยนะฮะเมื่อกี้ โอ้ต้องมาเริ่มใหม่อีกโอ้เซ็ง คือเกมนี้เคยเล่นผ่านแบบไม่ตายคือมึงคือเทพเจ้าฮะมึงคือก๊อตฮะ <laughs> มึงโหดสัตว์ฮะถ้าเล่นแบบไม่ตายฮะ เอ้ย อันไหนว่าตกนับก่อนฮะ1 2 3 4อันนี้ฮะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แดกเฮ้ยเหี้ยทำไมตกเฮ้ยไม่ได้แดกกูล็อกตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราไปเลยฮะวุ๊บนั่น ชึบนั่นไงนั่นไงมุกเก่าฮะ มุกเก่าใช้ได้ผลด้วยฮะคือเกม Cat Mario เนี่ยถ้ามันเป็นหน้าผาเนี่ยมันต้องมีบล็อกสักอย่างฮะมาดักอยู่ฮะมาดักควายนะฮะ นั่นคือ เกม Cat Mario นะเป็นเอกลักษณ์เลยฮะสำหรับเกมนี้ คือถ้าเป็นหน้าผาไม่ต้องมีบล็อกอะไรสักอย่างมากั้นอยู่ฮะเกมเนี้ย เฮ้ย ตาย-16ฮะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วฮะ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ โอเคได้ละ ชึบนั่นไงนั่นไง ไม่ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งตกได้ไงวะ นี่ออกไอ้หมดออก ฮึบนั่นไง เราต้องใจเย็นนะอย่ารีบฮะรีบแม่งก็เท่านั้นแหละ นั่นไง นับประมาณ4บล็อก1 2 3 4เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยขนลุกเลยเมื่อกี้ นั่นไงเดี๋ยวตรงนี้แม่งต้องมีว่ะ แม่งมีเนี่ย เกมเนี้ยถ้าไม่ ขึ้นด้านบนโอ้ ไอเราก็คิดว่าด้านบนจะขึ้นได้อะ ผมก็คิดว่าด้านบนแม่งต้องขึ้นได้ไง เหนื่อยว่ะ แม่งเล่นเกมเนี้ยเหนื่อย มองตรง ใครอยากเหนื่อยเหมือนผมก็ลองมาเล่นได้นะคือปวดหัวเครียดน่ะเอ้ย อันไหนอันไหนอัน เฮ้ยเหี้ยแม่งกระตุกไอ้สัสกระตุกไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยเดิน เดินเลย เดินเกินเลย นี่ออกให้หมดออกให้หมด นี่ เริ่มจะไม่ไหวแล้วเริ่มจะใจเย็นไม่ได้แล้ว เราต้องรีบนะ นี่ก็ ไปแบบรีบๆเลยฮะชึบนั่นไงไม่ได้แดกกูหรอก ตรงนี้ต้องนั่นไงแล้วตรงนี้ผ่านยังไงวะ อ๋อผมรู้แล้วขึ้นตรงนี้แล้วก็กระโดดข้าม นั่นไงนั่นไงโอ้โห โอ้ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไว้ก่อนเมฆเฮีย เซ็งเลยว่ะ เดี๋ยวขอตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วนะ ตายแล้วผมจะปิดคลิปนะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อคลิปหน้านะกันนะฮะ คือแม่งไม่ไหวแล้ววะ <laughs> ปวดหัวเกมเนี้ย ถ้าใครอยากปวดหัวเหมือนผมก็มาเล่นได้นะ ก็ เอาว่าเดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะฮะ และ Subscribe นี่ดีที่สุด กดแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะฮะ และแต่ขาลมเลยฮะ ก็ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ